ดูหรูนะ มี2จอแบบ แค่นั้นเอง
โอ้ย
แล้วก็ดูกว้างมากเลยทีเดียว
ก็จะเป็นนิ่มๆหมดเลย
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ อยากรู้ราคาไหมครับคุณชาญ
อะไรครับอยู่ฝั่งนู้นครับ
นี่ครับ แค่
อ๋อ
2,600,000 เอ้ย 699,000 เท่านั้นเอง
อืม
รับประกัน 5 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนนะครับเอกชาญกับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ใน งาน FastAutoShow นะครับ 2023 ครับ
วันนี้เราพามาดูรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ EV หรือว่ารถน้ำมันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเราไว้ดูคลิปของเรากันหลายๆคลิปด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับ ไป เข้างานกันดีกว่า
มีรถอะไรกันบ้าง เราพาไปดูโดยรอบๆกันเลยครับวันนี้ เข้ามาเราก็จะเจอ Mazda แล้วก็ Benz เลยนะครับ
มาถึงก็มีเสียงประกาศเลย เข้าคลิปเราเลยนะครับ
นี่ เบนซ์นะครับ
เบนซ์
สวยนะรุ่นนี้คุณชาญ C Class อันนี้ C Class สีขาว
โอ้ ข้างในจอใหญ่ๆนะเคยเห็นอยู่โคตรสวยอะ
นี่ ถ้าใครชอบใหญ่ขึ้นก็ E Class
E-Class นะ
นะครับ ตัวนี้ E Class เลยก็จะดูใหญ่กว่า E Class นิดนึง
อ๋อดูไม่ค่อยสุภาพนะ E-Class เนี่ย
ใช่ E 500 มีรุ่น เป็นโจรเลยนะครับ E 500ถ้าใครชอบแบบว่ารถที่แบบว่าทรงใหญ่ขึ้นมาแล้วสูงก็นี่เลย
GLE นะ
ใช่ ดูแข็งแกร่งคันใหญ่
ดูราคาดีกว่าโฉบราคานิดนึงนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ดูราคาดูราคา มีบอกไหมครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะ
โอเค ไปฝั่งนู้นดิ
อ๋อฝั่งนู้นมีใช่
ขอดูราคาฝั่งนู้นหน่อยดิ แป๊บนึง GLE นะครับ
นี่เลย
ดูราคาก่อนคันนี้คันใหญ่เลยเท่าไหร่เนี่ย
4MATIC
โอ้โหบอกราคาหน่อยครับ
4,860,000 บาทครับ
ว้าว
ก็เบาๆ
เบาๆดูข้างในกันหน่อย
เบาๆนะครับ สวยงาม
สวยงามนะครับ
สีดำนะครับ
อันนี้เล็กลงมาหน่อยเนาะ
นี่ย่อมลงมา 3,800,000 ถูกกว่ากันล้านหนึ่งนะครับ
นี่ GLA
เกือบล้าน
8นะครับ โอ้สวยงามนะครับ
โอ้ ข้างในสวยนะครับ จะเห็นว่าเบนซ์เองเนี่ยเขาก็เอามาหลายรุ่นเลยนะครับ
อ๋อ GLC นะครับ
ใช่ แต่ว่าเบนซ์เนี่ยเห็นว่ามาอันนี้ตัวนี้เลย
ใช่
BYD กำลังเห็นเยอะบนท้องถนนเลยนะครับ
BYD
รุ่นล่าสุดที่น้องใหม่ที่เขาออกมารุ่นไหนครับคุณชาญ
Dolphin นะครับ
ดอลฟินใช่เราลองไปดูดอลฟินกัน เผื่อหลายๆคนจะยังไม่เคยเห็นนะครับ
มันอยู่ฝั่งนู้นเหรอครับ
ว่า ดอลฟินอยู่ฝั่งโน้นนี่ดูนี่ก่อนก็ได้ครับ จะเห็นว่า วันนี้เขามีตัวนี้มาด้วย
นี่ตัวไหนอ่ะ E6 เหรอ
E6 E6 นี่จะสังเกตว่าทรงจะยาวๆเห็นไหมครับ
อ๋อ เอ๊ะนี่เหมือนแท็กซี่ป่ะครับ
เหมือนในตัวแท็กซี่ที่เป็น
ที่ขับอยู่
EV 100%
อ๋อใช่ไหมที่วิ่งอยู่ตอนนี้นะ
ใช่ แล้วก็ทรงจะยาวๆ นี่ราคา 1,100,000 บาท คันนี้นะครับ
อ๋อถ่ายให้ดูนะครับ 1,100,000 นี่เขาขายแล้วหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าแค่เอามาโชว์เฉย
1,135,000 น่าจะมีขายแล้วนะ ถ้ามีราคาแบบนี้
อ๋อ
ก็ตัวนี้จะทรงออกยาวๆหน่อยเนาะเป็น EV 100%
เราจะไปทางไหนครับเราจะอ้อมอย่างนี้เหรอครับ
เราเดินไปเลยครับตรงนี้
ถ่ายผนังให้ดูก่อนนะ
<laughs>
ดูฝั่งนี้ก่อนก็เป็น Volvo นะครับ
Volvo ก็มากันนะครับวันนี้
BM อ๋อนี่เป็นบูธของ EV มีปตท.นะครับ
นี่คันนี้
เฮ้ยคันนี้
BYD คันนี้น่าสนใจ
T3
นะครับเหมือนรถตู้เลยเนาะ
T3 ใช่ไหม
BYD ก็ดูทรงสวยดีนะครับ
ทรง สวยดี
นี่ครับ Dolphin เมื่อกี้ที่เราพูดถึงนี่เลยคันนี้เลย ครั้งก่อนเราเคยเข้าเราเคยดูภายในแล้วเนาะหรือเรารู้สึกว่า
ใช่
ข้างในมันจะแคบ กว่าตัว Atto 3 นิดหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่า
เนาะ ใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีราคาออกมา
เข้าไปดูข้างในหน่อยครับเปิดไปดูหน่อยครับ
นี่เห็นไหมครับ ข้างในก็จะมีจอใหญ่นะครับ แล้วก็จอด้านหลังพวงมาลัยก็เป็นจอขนาดที่พอมอง แล้วก็จะสังเกตว่าเบาะด้านข้างคนขับกับเบาะคนขับเนี่ยมัน จะมีไอ้ตรงกลางที่เวลานั่งสองคนปุ๊บเนี่ยก็อาจจะ
เหรอเก็บของนะ
อึดอัดนิดนึง
ใช่ไหม อ๋อหมายถึงตรงนี้
ใช่ ถ้าคนตัวใหญ่นั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะพอดีที่นั่งนะครับ
แต่มันก็ดูหรูขึ้นนะมันมีไอ้ที่กั้นนะเนาะ
ใช่ใช่ แต่ก็อุปกรณ์เพียบพร้อมนะครับสำหรับ
ก็
BYD Dolphin อันนี้
อยู่ข้างหลังหน่อย
ด้านหลังกว้างครับ นั่งได้ 3 คน เนาะ
เบาะก็สวยๆนะ
ใช่ แล้วก็พื้นมันเรียบไปเลยเนาะ เราก็จะเห็นว่า ไอ้ตรงกลางเนี่ยเวลาคนนั่งตรงกลางมันก็จะขามันก็จะไม่ติดไอ้ตัวเพลาเหมือนรถน้ำมันทั่วไป
โอเค
สีนี้สวยเนาะ สีนี้เรียกสีอะไรเนี่ย สีเทาหรือสีขาว มองไม่ออกเลยนะ
ทูโทนนะครับ
มันขาวๆเทาๆยังไงไม่รู้อะ
โอเค BYD ผ่านไปแล้วฮะ
BYD นะครับนี่มาตรงนี้กันบ้างดีกว่า
มีอะไรให้ดูครับเนี่ย
Isuzu D-Max ก็มีใครที่ชอบกระบะ 4 ประตู นะครับ เดี๋ยวนี้จะสังเกตว่ารถกระบะ 4 ประตูทำสวยขึ้นเห็นไหมครับ
สวยขึ้นแล้วก็แพงขึ้นด้วยครับ
สวยขึ้นแล้วก็แพงขึ้น อันนี้ D-Max ตัวนี้ New D-Max เลยนะครับตัวนี้
โคตร โคตรแพงเลย New D-Max นะเดี๋ยวลดราคาดีกว่า
เท่าไหร่คุณชาญเท่าไหร่ New D-Max ตัวนี้เท่าไหร่
ล้านแน่นอน
178,000 บาทนะครับ New D-Max ตัวนี้ 178,000 บาท เท่านั้นเอง
แต่ดูหน้านั่งสบายนะ
ใช่
คันใหญ่ๆ
1 ล้าน 1 ล้านเท่าไหร่นะ
1,070,000นะ 8,000นี่ซุ้มรถแต่งเนาะตรงนี้รถแต่ง
เท่านั้นเองนะครับ ใช่ อันนี้ก็จะมีรถแต่งรถ
โอ้นี่คลาสสิกเลย
คลาสสิก
รู้สึกว่าเราเดินมั่วๆเลยนะครับเนี่ย
ก็เราให้ดูบรรยากาศกันก่อนครับวันนี้คือใครที่ยังไม่ได้มา
ตัดไปตัดมาก่อนนะครับ
ก็ยังเหลือเวลาอีกวันหนึ่งเนาะ วันอาทิตย์ ก็สามารถที่จะมาดูกันได้ ก็จริงๆมีแทบทุกยี่ห้อนะ อันนี้มิตซูบิชิก็มีมิตซูบิชินี่เขา ทำในตัวติดหลังคาเพื่อเอาไว้สัมภาระหรือจักรยานมาให้ดูด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เลย คันนี้เท่าไหร่คุณช้าง
เท่าไหร่ครับเห็นว่า
ไปดู
จะมีโฉมใหม่มาเนี่ยใช่ไหม
ปาเจโร่คันนี้ปาเจโร่นะครับ 1.6 ล้าน นะครับ
นี่1.6 ล้าน
1,679,000ปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้ก็กว้างขวางดูข้างในเป็นไงครับ
นะ
นี่ พวงมาลัยจอ
อ๋อมี paddle shift ด้วยนะครับ
นะครับ ก็เรียกว่าครบครันเลยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่ชาร์จเนาะ
โฟร์วิวเนาะ
แล้วก็หน้าจอเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันเกือบหมดแทบทุกรุ่น สังเกตว่า หน้าจอเดี๋ยวนี้มันจะเป็นดิจิตอลหมดละ
ใช่ครับ
คือสุดท้ายถ้าใช้ไปนานๆเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจอ
ดูล้ำนะ ครับสายลุยนะก็ทรงนี้ก็เยี่ยมเลย
ใช่เหมาะเลยล้อใหญ่นะครับ
ล้อกี่นิ้วไม่รู้นะเริ่มมากเลย
แล้วก็ลุยได้ ลุยได้ นี่นะครับ เริ่มต้นที่1.5 ล้านนะครับ
เท่านั้นเองนะครับ
ใช่แค่นั้นเองครับ เริ่มต้นที่1.5 ล้าน
นะครับ
ไม่แพงเลย
ใครชอบดอกเบี้ย 1.09 นะครับ
ใช่ นี่
ดูกันต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย
คันนี้อะไรครับคันนี้อะไรอ๋อคันนี้ไม่ถึงล้านคุณชาญ
Xpander Xpander นะครับ
เริ่มต้น 940,000 สังเกตว่าไอ้ตัวเนี้ยคือมันราคามันจะถูกลงมา
140,000 เท่านั้น
แต่ว่าความกว้างแล้วก็จำนวนที่นั่งเนี่ย คนสามารถนั่งได้7ที่นั่งเหมือนกันนะครับ เครื่องก็จะกินน้ำมันน้อยลง เพราะว่าเครื่องเล็กลงมานะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ราคาถูกลงมาด้วยใครที่งบไม่มากก็อาจจะ เล่นตัวนี้ก็ได้ใช่
จัดตัวนี้ นี่ก็พับเบาะให้ดูเห็นไหมฮะ เนี่ยที่ตอน3เห็นไหม
กว้างนะครับดูสังเกตว่าภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนั่งได้สบาย
นี่
แต่ว่าราคาไม่ถึงล้านนะครับ ไม่เกินล้าน
กว้างขวางเลย
ด้านหลังถ้าไม่ได้นั่งก็ไว้ของได้เช่นกัน
ขึ้นไปนอนได้เลยนะเนี่ย
ใช่ ก็สวยเนาะคือเรียกว่านี่ราคา
สวยครับ
932,000 นะครับ ตัวนี้ราคา ก็เรียกว่า
น่าสนใจครับน่าสนใจ
เครื่อง 1,500 นะครับ
โฉมด้านหน้า
ตัวนี้เครื่อง 1,500 โอเคอาจจะไม่ได้แบบแรง แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันมาก นี่ตัวนี้
แอทราใช่ไหม
520,000 เริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรถเก๋งนะครับซีดาน 4 ประตู
ผ่านไปนะครับ
เรามาถึงอะไรครับโตโยต้า
โอ้ ดูวิชิก่อนนะครับ
อ๋อ
ไอ้แดงๆนี่โอ้โห
อันนี้มิตซูบิชิ
ผมนึกว่ามีแสงแล้วเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ตอนแรกไฟ
อยู่เหมือนเดิม นึกว่าเป็นไฟที่แรกเหมือนไฟเลยเป็นสี
แม่งดูเท่มากเลยเนี่ย แต่งแนวสปอร์ตเลย
แต่ถ้าจอด คือเหมือนมีเราเปิดไฟอยู่เลยเนาะ ใช่ อันนี้ก็คันนี้เท่าไหร่ เริ่มต้นที่ 870,000 นะไทรทัน
ไททัน
ตอนนี้สังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะแต่งสวย
870,000 ราคาไม่แพงนะ
นะครับ แล้วก็คือเหมือนว่าซื้อไปแล้วแทบไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเท่าไหร่ก็ เรียกว่าได้ไปปุ๊บแต่งอีกนิดหน่อยก็จบแล้วนะครับ
ใช่ครับ มีอะไรให้ดูอีกครับเนี่ยโตโยต้า
ตัวนี้โตโยต้านะครับก็ คัมรี่เนาะก็ยังสวยเหมือนเดิม
โตโยต้า
แล้วก็โคโรล่าอัลติสสีแดงเลย
ครับ
โตโยต้านี่ก็มาแทบทุกรุ่นนะเท่าที่สังเกตดูมีทั้งรถเก๋งรถกระบะ
รุ่นมันเยอะมากเลยครับโตโยต้า
ใช่
อ่ะโตโยต้าผ่านไป
เยอะจนแบบว่า เราไม่รู้อันนี้
โตโยต้าพื้นๆเนาะคนก็โดนหมดแล้วเราดูแปลกๆดีกว่า
MG นี่ คันนี้ก็
MG5
ที่เห็นกันอยู่นะครับ
อ๋อผมว่า MG4 น่าสนใจกว่านะ
ตอนนี้ 500,000 500,000 580,000นะครับก็คือถือว่าราคาถูกเลยทีเดียว
รถน้ำมันน่ะเนาะนี้มันถูกมากแล้ว
ใช่อันนั้น680,000
600,000
อันนี้ตัวนี้คือ VS ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะราคา
นี่ไฮบริด
850,000
อ๋อตอนนั้นที่เราเคยไปถ่ายทีหนึ่ง
ใช่คันนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
สวยดีนะครับ
มาดูคันนี้กันดีกว่าใครที่ชอบรถใหญ่คันนี้อะไรครับคุณชาญดูใหญ่ๆยาวๆ
ว้าวตัวคันนี้ Maxus นะครับ Maxus 9 Maxus 9 เราจะเข้าไปดูได้ไหมครับดูฝั่งนู้นก่อนนะครับ
เรามาดูด้านนี้
ประตูเปิดอยู่นะฮะเดี๋ยวเราแอบเข้าไปแป๊บๆดูโหข้างหน้านี่บะหึ่มมาก
ตัวนี้หลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นเนาะ
เดี๋ยวเอกลองไปยืนเทียบกับรถหน่อยฮะ โอ้โห
ใหญ่มาก
จิ๋วไปเลยเนี่ย
ตัวเล็กไปเลย
<laughs> แต่แบบโคตรเงา ถ้ามือห้ามจับเลยเนี่ย
นี่
ไปดูข้างในดีกว่า
ดู ด้านในครับโอ้โห ดูหรูนะมี2จอแบบ แค่นั้นเอง
โอ้ย
แล้วก็ดูกว้างมากเลยทีเดียว
คือปุ่มหายหมดแล้วครับมีแต่จอนะครับ
น่าใช้งานมากรุ่นนี้
ก็จะเป็นนิ่มๆหมดเลย
ราคาไม่แพงด้วยนะครับอยากรู้ราคาไหมครับคุณชาญ
เท่าไหร่ครับอยู่ฝั่งนู้นครับ
นี่ครับ แค่
อ๋อ
2,660,000 เอ้ย 699,000 เท่านั้นเอง รับประกัน5ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ
ออโต้ดอด้วย ให้คุณเอกลองขึ้นไปนั่งดูครับ
ต้องบอกว่า กว้าง นี่นะครับ โอ้ยนั่งสบายเลยครับคุณชาญ
นั่งสบายไหมครับ ผมขอนั่งคนขับบ้างดิ
คุณชาญเราขึ้นไปเดี๋ยว
มา
ผมคุณชาญเราขึ้นไป
เอาขึ้นฝั่งไหนอ่ะลองนั่งนี้ดู
ขึ้นตรงนั้นเลยตรงนี้ตรงคนขับก็ได้
เดี๋ยวขอนั่งนี่ก่อน
ดูว่า
<laughs> ไหนผู้บริหารเป็นไงวะ
คับแคบไหม นั่งสบายไหมครับ
สบายมากเลยครับโอ้
ก็เรียกว่ากว้างขวางนะ
มันมีที่ขานี่ด้วยนะอย่างเงี้ยยกอย่างเงี้ย
นี่ใช่
เวลาแบบอ้าวไปซื้อสตาร์บัคมาแก้วนึงก็นั่งหลับไป
สามารถที่จะเดินทางไกลๆได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่คุณชาญลองนั่งตรงคนขับดูว่า
เดี๋ยวขอคนขับดิ
กว้างขวางไหม
โว้
ถือว่าเป็นไงครับกว้างไหม
มันดูแบบมันดูได้นี่มากเลยอ่ะ
วิสัยทัศน์โอเค
ใช่ครับ แล้วตรงนี้ก็สวยมากเลย
ใช่นี่ให้ดูกันเลยว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้
ดูดิโอ้โห โคตรหรูอ่ะ
เนี่ยดูถ้าดูจากด้านนอกเนี่ยจะสังเกตว่าคุณชาญนั่งเนี่ยมันกว้างกว้างสบายนะครับแล้วก็
โอ้โหอันนี้แบบเหลือ
ขาเนี่ยไม่ได้ติดด้านบนนี่เหลือเยอะเนาะ
เยอะมากอ่ะ
ใช่
<laughs> ไม่ถึงเลย โอ้สุดยอด
เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมดูที่จับเนี่ยที่ปิดเนี่ยโคตรเท่เลย ใจครับ2 ล้านกว่าเท่านั้น
2 ล้านกว่าเท่านั้น
อ่ะไปดูตัวอื่นก่อน
ใช่ นะ ถูกกว่าเอาผาดเยอะเลยนะครับ
แต่อันนี้เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
<laughs> ดูสเปคที่ด้านข้างได้ รอ
กว้างขวางมาก
ใช่ครับเป็นไฟฟ้า ใช่ เฮ้ยตอนนี้คนมันเพิ่งเปิดคนเพิ่งเริ่มมา
มีความเกรงใจ แต่ที่นี่ดูคนไม่ค่อยเยอะดูสบายๆงาน
ใช่ มาสด้า
เดินชิวๆ
มาสด้ารุ่นหลังนี่สวยนะมันมีอยู่มาสด้าปี2022เนี่ยโอ้ดูดีเลยนะครับ คุณชาญดูมาสด้าสีแดงคันนี้ดิ นี่ครับมาสด้าคันนี้ดูสีแดงแบบมันแดงแบบ
โอ้โห
เขาเรียกว่าแดงเงามั้งเออแดงเลือดหมูแต่เป็นแดงเงาไง
แดงเลือดป่าวะ
คือ
ไม่ออกแสงมันเยอะด้วยแหละ แดงโอเวอร์มาก
คือ มันแดงแบบว่าแดงเงาอ่ะสวยเหมือนกันนะถ้าคนที่ชอบแนวนี้นี่ถือว่า สีแบบนี้นี่คือสวยเลย
ต้องรักษานะครับ
อ่ะคันนี้มาด้า2ในบนเวทีมาด้า2นี่ก็ยังคงความเล็กกระทัดรัดคล่องตัวอยู่เหมือนเดิมเลย
ใช่ใช่เคยขับอยู่เหมือนกันแล้วก็
นะครับ
ขับมันมาก
มาด้า2ก็ยังคงความกระทัดรัดคล่องแคล่วใช้ในเมือง
โอ้ คือล้อมันดูเท่มากเลยเนี่ย
คือเขาสติกเกอร์ติดหรือว่าอะไรวะเนี่ย
คือรุ่นนี้เขาขายแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ เออล้อไม่ล้อนี่คืออะไรเนี่ยอันนั้นอ่ะคือมันคือสีที่แบบเป็นอย่างนี้เลยป่ะ
ไปดูล้อกันหน่อย
ใช่ไหม
เหมือนสติ๊กเกอร์นะ
เออหรือว่าติดโชว์ให้เป็นการแต่งเฉยๆเพราะว่าดูรถเขาสติกเกอร์มาติดน่าจะเป็นการแต่งอ่ะ
แต่งนะครับ
ไปแกะเขาหลุดติดมือมายุ่งเลยนะครับ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพ่นหรือเปล่านะ แต่ข้างในก็จะมีแบบมีโทนสีเป็นสีเทาๆนะดูเท่ดี
อ๋อ ข้างใน ดูสวยดีมาได้จริงๆแล้วก็น่าใช้เนาะ
แต่ทรงก็เหมือนเดิมหมดเลยนะ
คือ ก็คล้ายๆเดิม
เนี่ย ดูแบบว่าคล่องแคล่วอะ
อ่า
ราคาก็โอเค
ก็ถือว่าเป็นคันที่ไม่ได้ ใหญ่นะครับเหมาะกับคนที่แบบว่าใช้รถคนเดียวสองคนแล้วก็ใช้ในเมืองต้องการความคล่องตัวสูงก็มาด้า2นะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคาเท่าไหร่ดู
ไปดูราคา
ด้านนู้นเลยครับติดไว้
เท่าไหร่เอ่ย ทำไมมันมองไม่เห็นเลยอ๋อโอเค แต่
662,000 บาทนะครับ
อ๋อโอเคนะครับ
ถ้าสีขาวเพิ่มเงินอีก 7,000
สีนี้ก็เท่แล้วไม่ต้องเพิ่มหรอก
นะครับ สีนี้แหละดีแล้วสีขาวมันก็เหมือนคนอื่นใช่ไหม
ผมว่าไอ้พวกนี้มันแรปเอาแน่ๆน่าจะแรปหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นแบบสติกเกอร์
โอ้นี่ก็หลังคาโทนสองสีหมดเลย
ระวังนะครับ ระวังสะดุด ก็
เงาวับเลย
อันนี้ก็ดูด้านหลังนี้เราจะเห็นเงา รถอีกคันหนึ่งชัดเลยนะครับ คันนี้เท่าไหร่ครับ640,000
แพงกว่าคันนั้นนิดนึงไหม
ใช่
คันนั้นสอง
ก็เป็นมาด้า2เหมือนกันเนาะ
แล้วแต่สีแล้วตอนนี้
ใช่
อันนี้สีขาวอ๋ออันนี้สี่ประตู อันนี้น่าจะถูกกว่า
คันนี้เป็น เป็น 730,000
ฮะแพงกว่าอีกเหรอ <laughs> ทำไมแพงกว่า
เป็น 1.3 SP Sport
โอเค Mazda
นี่คันนี้ไหมคันนี้
อันนี้ครับ CX30
เนี่ยก็ไม่ถึงล้านครับ 989,000 บาทนะครับ
อ๋อเป็นลักษณะ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาที่ใหญ่กว่า Mazda 2 ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นรถมือ 2แล้วเราลองไปดูเอ้ยเราไปดู
โซนมือสองอะนะ
Honda ก่อนดีกว่า มันมี Honda มันมี City ตัวใหม่มันได้เช้งเดี๋ยวเราพาไปดูกัน นี่เห็นไหมครับนี่ตัวไหนนู่นบนเวทีเลยใช่ไหม ตัวใหม่
อ๋อ นี่ CRV
อ๋อมีคนถ่ายเหมือนเราเลยนะใช่ เราไปดู City ตัวใหม่หน้าตาเป็นไงบ้างให้ดูกันเบื้องต้นก่อน
อันนี้เหรอครับที่โชว์อยู่นี่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม มาดูซิ
นี่ไง City
ดูด้านหน้าก็
อ๋อ นี่เป็นชุดแต่ง
นู่นคันโน้นบนเวทีแล้ว
เหมือนกันไหมเนี่ย แต่อันนี้ สวยนะ
ดู ได้ง่ายมากเลยนะครับแบบนี้
ใครโดนที่แขนหลุดนะเนี่ย
สามารถที่จะเกี่ยวเฉียวชนได้ง่ายมากเลย
นี่แล้วมีไอ้ตรงนี้ด้วยนะ ติดแล้วมันดูเท่ขึ้น
นี่ รุ่น SV 679,000 นี่คุณชาญดู
โอ้ 179,000
เทียบกับคันเมื่อ 15 ปีที่แล้วนี่เปลี่ยนไปมากเลยนะครับดู
โอ้โห โอ้โหสองสีดูเท่ว่ะ
เหยียบเท่มากนะครับถึงแม้จะไม่มีใครเห็นนะครับแต่ คนขับชอบก็โอเค
มันเหยียบแล้วกระชับขึ้นไหม แผงตรงนี้ติดตรงนี้ก็สวยขึ้น
ดู
ไอ้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ช่องแอร์อะไรต่างๆเป็นไอ้นี่เฉยๆอ่ะไอ้ที่ปู
มันคืออะไรเนี่ย
พรมปูพื้นนะใช่ไหม
แล้วทำไมมันต้องมีพลาสติกสี่เหลี่ยมด้วยเห็นแล้วงงมีประโยชน์อะไร
เป็นไอ้นี่ไงดีไซน์
ดีไซน์
ใช่
นี่ครับโอ้โหใส่ two-tone แล้วมันดูเท่ขึ้นนะจอนี่
ดูกว้างขึ้นด้วยเนาะ ถ้าสังเกตว่าถ้าเทียบกันกับรถ City อ่ะจะสังเกตว่าถ้ามองอันเนี้ยมันจะดูกว้างกว่ารุ่นที่ผ่านมา
พวงมาลัยแบบ พวงมาลัยโคตรแน่นนะ กระชับมากแบบ
ยังไม่ผ่านการใช้งานก็จะแน่นเป็นธรรมดาครับ
เอ๊ะมันคนละเรื่องกันนะครับเนี่ย
อ๋อ
แต่โอเคเนี่ยเห็นแล้วอยากเปลี่ยนเลยใช่
ว่าแล้วไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพงด้วยนะ
ใช่
มาลองฟังความ
นี่เฮ้ยเดี๋ยว
แน่นอ่ะ
อันนี้คือไฟหรืออะไรสีหรือไฟ
มี
สีใช่ไหม
สะท้อนแสงหรือเปล่าเฮ้ยมีไฟอ่ะ
เห มือนไฟเลยนะ ใช่ไฟป่ะ
มีไฟดูดิ โอ้โห
เพราะว่าเห็นนะ
โหดร้ายมากอันนี้มากับรถแน่เลย
น่าจะใช่เพราะว่าดูเหมือนไฟเลยนะทีแรกสีขาวหรือเปล่าสวยนะข้างหลังมีไหม
ใช่ ข้างหลังมีไหมครับ คิดว่าไม่มี
มีเหมือนกันแต่ว่าไม่มีไฟ
มีจริงดิ
เป็น คำว่า City ธรรมดาแต่ข้างหลังกว้างนะ
อ๋อ
สังเกตไหม ข้างหลังกว้างอยู่
นี่ แต่เบาะก็ พอได้อยู่นะครับ โอเค
กว้างกว้างรุ่นนี้ถือว่า น่าใช้เป็น
SV นะ
งานอีกรุ่นหนึ่งนี่ด้านหลังเป็นไงนี่ ด้านหลังก็ ดีไซน์ที่เตี้ยลงมาหน่อยแต่ว่าก็สวย
VTEC Turbo นะฮะ
ไฟจะสังเกตตรงนี้เป็น LED หมดแล้ว
ครับ
กระจกใสมาก
มาส่องรุ่นนี้ดิ
กระจกใสมากอันนี้ 839,000
เดี๋ยวขึ้นไปดูได้ไหม
อันนี้ผมเห็นเลยนะเนี่ยว่า ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยว839,000
เอาไปดูด้านนู้นกันดีกว่า
มันต่างอะไรกันครับเนี่ย คุณเอกไปฝั่งนู้นสิ อ๋ออันนี้มันเป็นสีดำล้วน
คุณชาญลองเข้ามาดู
ไป
โอ้
โหแต่เบาะนี่มันจะเป็นแดงๆนิดนึง
เฮ้ย คือนั่งแล้วแบบรู้สึกกว้างดีนะแล้วรู้สึกสบายนะ คือถ้าเทียบกับ City ที่ผ่านๆมาเนี่ยอันนี้สังเกตว่าเป็นจอ หนึ่งเลยนะช่องแอร์อะไรต่างๆปุ่มไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมี USB นะแล้วก็ไอตัว power outlet ก็คือ ตัวไอ้นั่นอะช่องจุดบุหรี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเป็น Air Auto หมดเลยนะ
ใช
แยก่โซนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คิดว่าคงไม่แยก
เนี่ยแล้วเราปิดประตูก็ยังมี คือถ้าเทียบกับ BYD Dolphin นะอันนี้ดูกว้างกว่าเยอะเลย
อ่าฮะ
ด้วยดีไซน์ด้วยมั้งเนี่ยดีไซน์ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเปิดประตูแล้วปิดไปฮะตะกี้ผมเห็นว่ามันปิดประตูปุ๊บมัน welcome อะไรสักอย่าง
ปิดประตู
โอ้โห
หน้าจอขึ้นมาเลยนะ RS
โอ้ยเท่เท่เท่นี่คือมี ดิจิตอลหมดทั้งแผงเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหโคตรล้ำอะ
ก็เรียกว่า
สตาร์ทไปได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> เรียกว่า
ไปดีกว่า
กว้าง
สวยงามครับ
ข้างหลังเป็นไง
ข้างหลังเป็นไงครับ
กว้างเพราะว่าด้านหลังมันเหมือนมาด้านหลังเยอะ ไอห้องโดยสารก็จะกว้างครับในนี้ห้องโดยสารกว้างอ่ะ ปิดประตูนี่แบบนิ่มนวลมาก เนาะ
สวยมากเลย
ก็เป็น City E
HEV
SEV นะครับอันนี้
รุ่น RS ด้วยนะครับ
ราคาไม่ได้แรงเลยแล้วก็น่าใช้เลย
ไม่แรงเลยนะ ดู CRV ดีกว่า
เท่าไหร่ครับ CRV
EHEV นะครับเดี๋ยวไปดูราคานิดนึง
ดู
ไปฝั่งนู้นหน่อยครับ 1,729,000 นะ ไปดูข้างในกันดีกว่า มาข้างหน้าครับมาข้างหน้าครับ โอ้โหดูเลยครับ
เป็นไงบ้างครับข้างในด้านหน้า
ความหรูหรา โหแค่ประตูก็หรูแล้วครับเอาไม่เข้ามาแล้วครับเข้ามาเลยครับ โอ้ดูเลยครับ
ก็เรียกว่า
ความหรูหรานี่แบบ ดูไล่ไปโห
สวยงามสวยงาม เบาะสวยนะครับพวงมาลัย
เงินแบบว่า
ช่องแอร์ ชัดเจนนะครับ
ดูดีมากครับ
คันนี้ไม่เท่าไหร่ครับคุณชาญ 1,729,000 เท่านั้นเอง
อ๋อครับเตรียมใจไว้แล้วครับราคาต้องประมาณนี้แหละ
ราคาเพียง 1,700,000 นะครับ 29,000 เท่านั้นเองนะครับ
นี่ก็ที่ใส่แก้ว ดูเบาะเลยฮะสวยงาม
เรียกว่าสวยหรูแล้วก็สวยงาม
สวยหรูเลยครับ
ก็เรียกว่าคันนี้นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ คันนี้1.6 ล้านครับ ราคาใกล้เคียงกัน
อ๋อ CRV เหมือนกัน
ใช่ ถูกลงมาอีกนิดนึง
ไม่รู้ต่างอะไรกันอ๋อข้างในมันออกแนวแบบ นี่ออกไม้ไม้นี่
ต่างกันไหม อ๋อ เป็นดีไซน์
อันตะกี้มันออกว่าเงินเงิน
ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับ ก็จะดูมีอายุนิดนึงครับสำหรับรุ่นนี้
นะ คนไม่มีอายุน้อยก็ใช้ได้ครับ แล้วแต่คนชอบ
<laughs> อยู่ที่เงินในกระเป๋าคุณนะคุณจะใช้รุ่นไหน
ใช่ ถ้าชอบแบบนี้เนี่ย
โอ้สวยสวย
นะ อายุไม่ใช่ประเด็น
อ่า
เรียกว่า คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนู่นสีนู้นคล้ายๆเมื่อกี้เนี้ยคล้ายๆอะไรนะ ไอ้
อะไรวะ
BYD อ่ะสีคล้ายๆกัน
อ๋อ
แต่นี่มันสีเทาใช่ไหม
โอเค ซิตี้
อันนี้มันแฮชแบ็ก
อ๋อ นี่ไฮบริดด้วยใช่ไหมครับ อ่ะเชิญเลยครับ
แต่นี้เบาะก็ดูสวย
ดูสปอร์ตมากนะ
เบาะดูสวยนะ นั่งแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่ะขึ้นไปนั่งครับ
ต่างกับ
มันเป็นผ้าผสมหนัง
คันเมื่อกี้นะ
เหรอฮะ
คือคันนี้ดูนั่งแล้วอึดอัดหน่อย มันดูแคบ
อาจจะ <laughs> เอางั้นเลย
เอาจริงๆคือไอซิตี้เมื่อกี้ก็
แม่เบาะสูงไปหรือเปล่าฮะลองปรับเบาะเตี้ยลง
ไม่ น่านะ ไม่น่าจะเกี่ยวนะ
เหรอ คือมัน
คือคล้ายกันนะ แต่ว่า ดูแล้วเบาะก็นั่งไม่สบายเท่า
สีมันอึดอัดหรือเปล่า เหรอ
อันนู้น อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ คุณชาญจะลองดูไหม
เดี๋ยวเซลล์อาจจะมาเติมได้อ่ะผมลองนั่งดู
แต่ถ้าเทียบกันคือชอบคันนู้นมากกว่า ถ้าเทียบกันนะ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างอะไร
ต่างไหม ดูคันนี้มันรู้สึกมันคับแคบกว่าไหม
ไม่รู้ดิครับผมว่าคล้ายๆกันนะ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
เออเราจะชอบนะ
ถ้าบางคนชอบครับแคบแคบ <laughs> ก็ต้องคันนี้
849,000
สวยดีครับ
สวยดีสวยดี
ด้านหลังเป็นไง
เปิดดูไหม ก็ใช้ยกตามปกตินะฮะ
ก็กว้างอยู่นะแต่ไม่กว้างมากเนาะ
ใช่ใช่
คือใส่ของใหญ่ไม่ได้อะว่างี้ดีกว่า
ก็พับเบาะ
ก็ใส่ของได้นิดหน่อย
ได้ครึ่ง ข้างล่างมีอะไรบ้างนะเปิดดูดิ
ไม่มี แม่แรงมีไหมไม่มี
ผมว่าน่าจะมีชุดซ่อมยางหรือเปล่าหรือเขาไม่ได้วางไว้หรือเปล่า
เขาอาจจะไม่ได้ใส่ไว้ก็ได้
นะครับตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยว
ก็อันนี้
ไว้ห้อยของได้
ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นโช้คที่เปิดขึ้นไปแล้วไม่
อ๋อกดตืดอ๋อไม่มี
<laughs> ระบบออโต้มือครับ
ออโต้มือนะครับ
เสียงดีเลย
แน่นปักเลยนะฮะ
เป็นรุ่นที่ สำหรับคนชอบแบบนี้อ่ะคือเรื่องรถนี่ต้องบอกว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับ
อ่ะ
ตรงนี้มีรถมือสองด้วยนะครับไม่น้อยเลย แล้วก็ รู้สึกว่ารถมือสองเนี่ยคนก็มาซื้อมาดูแล้วก็สนใจ
ใช่ครับ
ที่จะซื้อรถมือสองกันเยอะเหมือนกันนะอันนี้อะไร
อะไรครับเนี่ย
EPLVS เป็น by อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
กรุณาอย่าจับ
หุ่นยนต์เหรอครับ เดี๋ยวเอาไปดู ตัวจ่ายไฟหรือเปล่า
Intelligent Mobile Energy Storage Charge ก็คือเป็นเหมือน storage ที่ชาร์จ
อ๋อ power bank แหละ
ไอ้นี่อะไรอ่ะ นอกสถานที่อ่ะ
อ๋อไปชาร์จรถ EV แน่เลย
ที่ชาร์จ ไป อีเวนต์ไปอะไรไว้สำหรับชาร์จรถได้อ่ะ
โอ้ดูรถตู้โฟล์ก อย่างสวยคันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ดูราคากันด้วยเนาะไม่แพงนะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะดูคร่าวๆนะครับเรื่องรถมือสองเนาะเดี๋ยว
แล้ว เดี๋ยวค่อยไปเจาะดูที่น่าสนใจกันอีกทีหนึ่งออกรถ0 บาทเท่านั้นนะครับ
นะครับไม่มีตังค์ออกได้เนาะแต่คุณต้องมีตังค์ผ่อนนะครับ
ใช่
โอ้ว้าวเบนซ์นะครับสีเหลือง
ดูกันนะครับ
โอ้มาสแตงนะครับ รถหรูๆงั้นเลย
โอ้ นี่นะครับ คันนี้เท่าไหร่อ่ะ หรือว่าเขามาโชว์เฉยๆอ๋อ EV มี
อ๋อ EV มี โห ยังสวยอะคันเนี้ย สีเหลือง
โยรัชดานะครับ เบนซ์ วอลโว่
ใครซื้อรถยนต์ภายในงานนะครับ ฟังไว้เลยนะครับ
ดูล้อ
โอ้โหดูล้อ โอ้โห เขาไม่เปิดหรอครับ <laughs> รถก็ รถโชว์ครับรถโชว์
นี่ สวยงาม
มากนะครับ นี่นะครับ โคตรใหญ่อ่ะ โอเค
น่าใช้นะครับก็วันนี้
จบคลิปหน่อย
ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนเอกชาญฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย